ย้ำว่ายังโสดจริงๆค่ะนางเอกสาวมินพีชญาที่ยอมรับว่ายังไม่เปิดใจรับหนุ่มคนไหนเข้ามาทำให้หัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้ง หลังปิดจ็อบกับหนุ่มกัน เพราะอยากโฟกัสกับงานที่กำลังไปได้สวย แม้จะมีหนุ่มๆแวะเวียนมาขายขนมจีบบ้างก็ตามค่ะ
ก็มีเข้ามาแต่ก็อย่างที่บอกว่ามินว่าตัวมินเองเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่ไม่พร้อมใช่เพราะว่าทุกคนก็น่ารักก็ไม่รู้ว่าจะเอา เวลาที่ไหนไปให้เขาด้วยมั้งคะเราก็สงสารนะแบบ เราก็ไม่อยากเห็นแก่ตัวด้วยอะค่ะมันมีเป้าหมายชีวิตค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยเราอยากทำอะไรหลายอย่างเราตื่นเต้นกับการทำงานเราตื่นเต้นกับความแบบก้าวหน้าในชีวิตเหมือนเราแบบสนุกกับชีวิตวัยของเราอยู่อะไรเงี้ยค่ะเราก็เลย ยังไม่พร้อมจะดูแล
ด้านนักแสดงสาวตาคมแพทณปภาก็สบายใจขึ้น หลังไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเลี้ยงดูคุณพ่อแท้ๆได้ลงตัว เมื่อเธอยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูหลักหมื่นตามที่คุณพ่อต้องการให้ทุกเดือนค่ะ ซึ่งถึงจะต้องทำงานหนักขึ้น แต่ลูกกตัญญูคนนี้ก็ไม่คิดว่าเป็นภาระ เพราะถือว่าอย่างน้อยก็ได้ทำหน้าที่ลูกตอบแทนพระคุณพ่อ โดยจะเริ่มส่งเงินให้ครั้งแรกในเดือนหน้าค่ะ
ถ้าจะถามถึงว่าลำบากไหมคงไม่ได้ลำบากมาก แต่แค่ภาระเราเพิ่มขึ้นในเรื่องของการหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแลคุณพ่อคุณแม่กับพี่สาวเนี่ยรายได้มันก็ยังแบบเวทกันได้อะไรเงี้ยขึ้นขึ้นลงลงแต่อันเนี้ยมันเหมือนแบบว่าเป็นรายจ่ายที่เราจะต้อง เพิ่มเข้ามาแล้วก็ฟิกด้วย คือให้ขาดก็ไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็รับทุกงานค่ะ
ส่วนที่โดนวิจารณ์ท่าเต้นในขบวนแห่นาคงานบวชเพื่อนชายคนสนิทที่ดูสนุกจนเกินเหตุนั้น สาวแพทก็เผยว่าไม่แคร์กับพวกโลกสวย เพราะถือว่าเป็นการแสดงออกในแบบที่เป็นตัวตนของเธอค่ะ ส่วนนักร้องเสียงดีกันนภัทรที่เดินหน้าถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเท่าที่รู้คือฉันรักเธอก็เผยว่าแม้จะไม่ได้ลงมือแต่งเพลงนี้เอง แต่เนื้อหาก็ถ่ายทอดมาจากชีวิตรักของเขากับสาวที่สาววริธิสาเต็มๆค่ะ
ตอนนี้เรื่องเปล่ามันก็มีส่วนนะครับมันก็มีส่วนบ้างที่เราเคยผ่านมาจริงๆแล้วผมจะบอกว่าทุกเพลงที่เราร้องเนี่ยเราก็พยายามหยิบประสบการณ์ชีวิตต่างๆที่เราเคยผ่านมาเนี่ยมาใช้ในการถ่ายทอดเราต้องใช้ความรู้สึกในการพูดในการเล่าเรื่องเพลงนี้เยอะกว่าเพลงอื่นๆที่ผ่านมาเป็นการร้องที่เหมือนกับการพูดเพลงนี้ครับพูดให้ทุกคนได้เข้าใจว่าความรักที่ เราเป็นอยู่ที่เรามีอยู่เนี่ยมันคืออะไร
ปิดท้ายด้วยบรรยากาศสุดชิลในคอนเสิร์ตของนักร้องหนุ่มรักโลกเจสันมราสค่ะ ที่กอดคอศิลปินกลุ่ม Raining Jane มาเสิร์ฟความสุขผ่านเสียงเพลง เกือบ 3 ชั่วโมงเต็มอิ่มที่ Impact Arena เมืองทองธานีเมื่อค่ำวานนี้ ให้แฟนเพลงทั้งชาวไทยและต่างชาติราว 5,000 คน ได้ดื่มด่ำกับบทเพลงเพราะๆคุ้มค่าสมการรอคอย โดยเฉพาะเพลง I'm Yours Won't Give Up และ Lucky รวมทั้งอีกเพียบค่ะ
Humble that you seek. You got all the skill you need. Individuality. You got something.
ซึ่งก็ต้องบอกว่างานนี้ซึ่งเป็นโชว์ครั้งที่ 3 ในเมืองไทยของเจสันมรัส หลังจากเคยมาเปิดคอนเสิร์ตเดี่ยวในปี 2555 และร่วมแจมในคอนเสิร์ต Sonic Bang ปี 2556 เจ้าตัวเป็นกันเองและใกล้ชิดกับแฟนเพลงมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา อย่างที่คุยไว้จริงๆค่ะ จนแฟนเพลงเก็บความประทับใจกลับบ้านไปตามๆกันค่ะ